ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแพรแพรเกมช็อปและ
นี่ไง
ดี ไอ วาย แพรแพรเกมช็อปนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมบาโซค่ะ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ คล้ายๆ YouTube แต่เป็นวงกลมนะคะ กดไปค่ะแล้วก็รอนะคะ
เหมือนเดิมนี่
อ่ะวันนี้เราจะพาไปแต่งตัวของเรากันนะคะ แต่งตัวเราจะลบแต่แล้วก็แต่งตัวใหม่นะคะ ทุกคน เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นตัวไหนนะคะ
โอ้ มันก็เป็นบ้าน
อันนี้อันอันนี้เราไม่ใช้แล้วนะ
ผมเริ่มเจ็บแล้ว
ลบไป นี่พาพาก็แต่งตัวผิดตัว อึ๊บ ลบไป แล้วเราก็แต่งตัวไม่สวยก็ลบไป แล้วเราจะแต่งเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าขอให้ทุกคนเห็นแล้วกันนะคะ
พี่แบกอ่ะ ทำไมต้องแต่งตัวใหม่อ่ะ
เอาก็พี่อ่ะต้องแต่งตัวใหม่ให้ทุกคนดูไง
ว้าว
ของใครของมันนะคะ เหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ว่าเราจะเพิ่มแก้มไปนะคะทุกคน เพิ่มแก้มแล้วก็ทรงผมที่เราชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้นะคะ
หมาบอกบอก อาหารลืมไว้ทำยังไงดีอ่ะ
เราน่าจะชอบผมทรงนี้นะคะ
ไปเอาอาหารก่อนไหม
แล้วเราก็
มีห้องลาครัว
ผักเปีย เพราะเราเป็นคนชอบผักเปียอยู่แล้วนะคะ
หลบหา
นี่ค่ะ อันนี้นะ แล้วก็เราก็จะกดเข้าไปสีเหมือนเมื่อกี้นี้เลย นี่แหละ เออมันคล้ายๆไหมก็จำไม่ได้อะ
เบิออกไปเอาอาหารพี่ต้นอะไร
อันนี้แหละได้ละ สีอาจจะไม่ค่อยเหมือนก็ได้นะ เอ้ยแต่ว่าขอเปลี่ยนสีใหม่ก็ได้นะ
โอ้ มาตรงนี้อีกเว้ยเห็นไหมคะ
เอาสีนี้แหละเข้าฉันแหละ
เบลมามีไป
แล้วก็เราจะไปดูว่าเราเอาหูฟังไหมนะคะทุกคนเอาเราแป๊บนึงเราปิดบลูทูธก่อน ปิดเมาส์
เด็ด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 
เกมนี้เราไม่ต้องใช้แป้นพิมพ์ก็ได้ อ่ะเราก็จะกดเข้าไปในหูฟังนะคะทุกคน แล้วก็เอาสีนี้ แล้วก็ชอบสีม่วงมาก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 
ใส่เพลงลงไป
ถ้าใครอ่ะอยากส่งของขวัญก็มาได้นะคะ
เข้าบ้าน
แล้วก็จะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วดูก่อน
เอาพลาสเตอร์ปิด
เอาหายนี่ไงเอา
แล้วเราก็จะ
อันนี้กินมา
เอาเสื้อแบบน่ารักน่ารัก มุงมิงมุงมิงดุกดิกดุกดิก
กดกดกด
แต่เราจะเป็นคนชอบใส่เสื้ออะไรก็ไม่รู้เราก็จำไม่ได้
ไม่ได้หรอ
อ๋อลืมไปว่าเราชอบสีม่วง แล้วเราก็จะไปอันนี้นะคะทุกคน
ได้แล้ว
อันนี้
โอ๊ยฟังดุดเอง
เราก็จะไปเอากางเกงที่แบบฉันชอบมากที่สุดเลยนะ อ่ะ พูดว่าฉันและคุณผู้ชมนะคะทุกคน แต่ว่าเสื้อเราอ่ะไม่ มันไม่ค่อยถูกแนวเราเท่าไหร่ สีม่วงมันเข้มเกินไปนะ เราจะเอาสีม่วงธรรมดา
มันต้อง อ่อน
ได้แล้วค่ะแล้วเราจะเอารองเท้าอันเดิมแล้วก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราขอไปแต่งตัวแพรพาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะ แล้วเราจะพาไปทัวร์วิวไปทัวร์บ้านนะคะ
เอ้าไม่มีเหรอเนี่ย
ว่าบ้านมีกี่หลังบ้านมีกี่อันนะคะ ทุกคน เราก็จะพาไปทัวร์
เราไปดูบ้านก่อน
ไปค่ะ
หนึ่งสองของหูฟังดู
ทุกคนเราแต่งตัวน้องเราเสร็จแล้วนะ เราจะพาไปดูบ้านของเรากันนะคะ
พี่กดอะไร
ทุกคนบ้านหลังนี้นะที่เพิ่งสร้างมาใหม่เลยแบบสดๆร้อนๆตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้เรา
พี่แม่ ขอโทษ สวัสดีค่ะวันนี้ ช่องแพรเพลแอน
อันนี้เราเอาวันวาเลนไทน์มาวางไว้ เราขอเคลียร์วันวาเลนไทน์ก่อนนะ
สองนะคะทุกคน
อ่ะทุกคนเราสร้างห้องครัวกับห้องกินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่คือห้องกินข้าวนี่ห้องครัว สไตล์สีฟ้านะคะเพื่อชอบ นี่ก็คือห้องนั่งเล่นแล้วก็นี่คือของวันวาเลนไทน์เราจะเก็บไปย้ายในบ้านเก่าแล้วนะคะทุกคน
เราจะจัดบ้านหน่อยนะคะทุกคน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอ้ยมันสวยอยู่ อันนี้แต่ว่าเรายังไม่พาขึ้นไปห้องข้างบนนะคะ
พิงดีกว่า
มาเราจะพาไปดูก่อนว่ามันจะ
นั่งแล้ว
อันนั้นหรือเปล่าโอเคได้แล้วนะคะทุกคน
ทำกับข้าวเปิดยา
เราก็จะ แต่งในบ้านนี้แต่ว่าเราขอแต่งนะทุกคนมาดูกันนะคะแล้วขอไปเดี๋ยวว่าไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊าย
อุ้ยจานลูก
อ่ะทุกคนเรามาแล้วนะคะ
มาจ้า
อันนี้เราแต่งเสร็จแล้วธีมสีฟ้ากับผสมกับสีชมพูนะแต่ตรงนี้เราไม่ได้แต่งนะเราค่อยเอาของไปเก็บข้างล่างนี่อันนี้คือห้องน้ำสไตล์น้ำตาลกับดำนะคะ น่ารักดีป้าเราจะพาไป
ได้ไหม
ดู วิวข้างนอกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ตั้งแต่ตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรมากตรงนั้นเข้าไม่ได้หรอกตรงสวนนั้นสะพานนะ อันนี้ก็มาทางบ้านเราโรงแรมบ้านเก่าแล้วก็
เออเออ
โรงพยาบาลกับอันนี้นะคะแล้วก็ เด็กเล็กสวนเด็กเล็ก อันนั้นอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้าที่มันเป็นลูกกลมๆหน้าตาน่ารักน่ารักแล้วก็โรงเรียนเรานะคะร้านตัดผมร้านแมว
มันเดียวคุณพายออกจากบ้านก่อน
ร้าน โยคะแล้วก็ร้านให้อาหารสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ รับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็ร้านขนมปังร้านฟังเพลง ฟังเพลงก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าแบบ ใส่ไป ร้องเพลงอะไรแบบเนี้ย และนี่ก็เสื้อผ้าตรงลานสเก็ตนะคะแล้วก็ แล้วก็มี เลี้ยงให้เลี้ยงสัตว์ด้วย มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีร้านเสื้อผ้าต่างๆ ร้านอาหาร แล้วก็อันนี้ยังมันยังไม่เปิด แล้วก็ นี่คือแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
คะ
เราจะมาตรงนี้นะ
ยังไม่เสร็จ
เราขอไป
ไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราขอไปเตรียมของกันนะ
น้ำ น้ำอยู่ในตู้เย็น อีกคนนึง เชื่อเมีย หมา
ทุกคนเนื่องจากว่าเราอ่ะมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องขนของอะไรมามากมาย เพราะนี่เรา มันเตรียมให้หมดทุกอย่างเดี๋ยวเราพาไปทัวร์กันนะคะ อันนี้ก็คือ โซนห้องนอนนะคะ ห้องน้ำค่ะ โต๊ะอาหารค่ะ จบแล้วนะคะ เราก็จะไป
เป็นอะไร
ดูกันว่าเรามีอาหารอะไรบ้างนะคะ เราไปเอาตัวเรามาก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อตุนของเข้าบ้านนะคะ
ใช่
เดี๋ยว อี พี หน้าของ map
อืมเอ้า
อันนี้นะคะ เราจะพาไปเปิดว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ
จะรู้ว่า
ทัวร์แบบชัดๆแน่ๆเลยจะพาไปทุก map แต่ว่าจะมีหลายคลิปนะ ถ้าจะพาไปทั่ว
โอ้โห
map อ่ะ อ่า
แม่ก่อน
เราก็จะไป ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคน รอมันโหลดแป๊บนึง นี่ค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตอาหารเยอะมาก อันดับแรกเราก็ต้องเอาตัวน่ารักของเรามา หรือว่าทุกคนจะสั่งผ่านแอปก็ได้นะคะ แอปในโทรศัพท์เรากดเข้ามาในโทรศัพท์ข้างล่างได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่มันมีสี่ช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดไปที่ อาหาร ก็เลือกได้เลยนะคะ สมมุติเราเลือกอันนี้แล้วก็ นี่ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บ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  มันจะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสองสามสองสองสามสามอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอไปเลือกของ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วเราจะเอามาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
จัดบ้าน
ไป
ไหน
ทุกคนคะ เราได้สั่งของมาแล้วนะคะ เราก็จะพาไปดูกันว่าเราเขาแพ็คยังไงยังไงนะคะ ใส่ในกล่องแล้วก็กลับบ้านนะคะ น้ำมัน ซีเรียล
อ๋อ
ชานม
เราต่อมา
ไอติมกับปลาทูนะคะ
ตรงนี้นะคะ
แล้วก็นม นมช็อกโกแลต อันนี้ก็น่าจะเป็นพริกมั้ง
เอาอะไรดี
อันนี้ไอติม อันนี้ข้าว
หนังสือคะแม่
ข้าว มะเขือเทศ นม มายองเนส อาหารแมว อาหารแมวกับนมน้ำดื่ม
หยมหยมหยม
กุ้งกับ
โรจะพึ่ง
น่องไก่ เส้นสปาเกตตี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ ปลาทูกุ้ง เนื้อ หมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะพาไปดูของลับนะคะ ทุกคน ระหว่างเรารอนี้นะคะ เราไปเก็บพวกผลไม้แอปเปิลกับกล้วยเห็นตรงนี้ไหมคะทุกคน มันเป็นช่องว่างนี่เราเจอแล้วนี่ตัวนี้ เราใส่ตรงนี้แอปเปิลเราก็เจอแล้ว เราได้ตัวนี้มานะคะ แล้วก็ใครทำตามก็ไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็เก็บออกเหมือนเดิม เก็บให้เขาดีกว่า โอเค อ่าเราจะไป ที่อื่นแล้วนะคะ อ่ะทุกคนเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราจะ ไป เล่นแบบนี้แล้วก็เราทัวร์แบบละเอียดนะคะ อีพี
โอ้
ต่อไปนะคะทุกคน
ยอ่ะโอ้
เดี๋ยวเราขอไปที่แบบที่สวยๆนิดนึงนะ
ย มีตรงไหนดี
ระหว่างเรารอที่สวยๆแล้วก็
อ้าวแล้ว
สต็อปคลิปไปก่อนนะกันนะปุ๊บ บ๊ายบายนะทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามช่องแพรแพรเกมช็อปและทีแพรแพรแพรเกมช็อปนะคะ แล้วจะลงคลิปทุกวันนะคะ ถ้าตอนเปิดเทอมเราจะลงแค่สองวันก็คือวันเสาร์กับอาทิตย์นะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ